คนก็มาดูเราแบบ feel นั่งกินข้าวตอนนั้นคุณเขาก็จะใส่ไม่ใช่รองเท้าบูทไฮโซอย่างนี้นะเป็นรองเท้าบูททำดำนารองเท้าบูทหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอยู่พักกันที่ใส่
ช่วงนั้นมีพักหนึ่งใช่ก็เต้นกระโดดถึงโต๊ะตึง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 เตะปุ้งเตะสองเตะสามเตะวิว
คนดู
โป๊ะเลยค่ะ
แล้วแบบมาแกงหนูกับพี่อีทเนี่ยแบบ
หนูวิ่งเข้าไปข้างหลัง
ชิบ แล้วแบบว่าแล้วหนูกับพี่อีทมองหน้ากันอย่างนี้มองหาลูกเอ้าลูกหายไปไหน คือมันวิ่งเอาตัวรอดคนเดียวเลยอะ
แล้วของใครหลุด
คือหมายความว่ารองเท้าบูทมันลอยไป
ของหนู
ของลูกใช่
ของลู่หลุด
ใช่
แล้วไม่มารับผิดชอบอะไรใดๆไป
แล้วโกรธไหมเนี่ยไอ้โต๊ะนั้น
มันมีโชว์บางที่แต่ละที่คนมันก็เยอะเนาะมันมีที่หนึ่งต้องขอเล่าที่หนึ่งก่อนนะคะคือ เป็นที่ที่เราสงสาร รุ่น
ทำใจ
มันแบบว่าถ้าวันนั้นนะพลาดนิดเดียว ขำทำไม
เกลียดแสดง
ไม่ คือมันอยู่ในโลกส่วนตัวอยากเล่นอะไรมันก็เล่น
พี่โน่ขาดนางเอกไหมคะ
เอาชอบ
คือวันนั้นแบบ เรื่องนี้ลูกสำคัญคือเป็นจังหวะที่แบบเฮ้เฮ้เฮ้คนหลายคนมันเป็นจังหวะชีวิตของลูกไม่งั้นลูกจะไม่มีชีวิตเหลือมารอดถึงทุกวันนี้
เอาแล้วนะ
จังหวะวันนั้นที่ลูกยกมือสวัสดีที่จะรับรางวัลค่ะจังหวะก้มลงกราบลงอย่างเงี้ย มันมีขวดสีน้ำตาลนะคะลอยฟิวมาถ้าลูลูไม่ก้มอ่ะหมายถึงว่าตุ๊บ
อ๋อมีขวดลอยมา
ขวด
แล้วจังหวะเราก้มพอดี
จังหวะลูลูก้มน่ะแล้วลงตรงเนี้ยแล้วบวมเท่าลูกมะนาวใหญ่เท่าเนี้ยแล้วแบบ
ใช่ มันโดนกระดูกตรงนี้เลยอะค่ะ
ใช่แล้วพี่อีทแบบ
โดนของใคร
โดนของหนู โดนหนูแต่มันเล่า
แล้วพี่อีทสั่งยุติยุติยุติการเล่นแล้วก็แบบว่าโอ้เราเห็นเขาแล้วก็ แล้วลงเวทีแบบหอบลงเวที
เมาเคลี้ยงขวดเบียร์ขึ้น
ใช่
ใช่
มาเนี่ย
ค่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่
ใช่
ขวดเบียร์ที่ไหนขวดน้ำปลา
เขาบอกว่าขวดสีน้ำตาล
ขวดสีน้ำตาลขวดสีน้ำตาล
อ๋อขวดสีน้ำตาลอ่ะ
แล้วนี้ แต่อันนี้คนก็มาดูเราเยอะอย่างเงี้ยคนก็มาดูเราแบบ feel นั่งกินข้าวตอนนั้นคุณเขาก็จะใส่ไม่ใช่รองเท้าบูทไฮโซอย่างนี้นะเป็นรองเท้าบูททำดำนารองเท้าบูทหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอยู่พักกันที่ใส่
ช่วงนั้นมีพักหนึ่งใช่ก็เต้นกระโดดถึงโต๊ะตึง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 เตะปุ้งเตะสองเตะสามเตะวิว
คนดู
โป๊ะเลยค่ะ
แล้วแบบมาแกงหนูกับพี่อีทเนี่ยแบบ
หนูวิ่งเข้าไปข้างหลัง
ชิบ แล้วแบบว่าแล้วหนูกับพี่อีทมองหน้ากันอย่างนี้มองหาลูกเอ้าลูกหายไปไหน คือมันวิ่งเอาตัวรอดคนเดียวเลยอะ
แล้วของใครหลุด
คือหมายความว่ารองเท้าบูทมันลอยไป
ของหนู
ของลูกใช่
ของลู่หลุด
ใช่
แล้วไม่มารับผิดชอบอะไรใดๆไป
แล้วโกรธไหมเนี่ยไอ้โต๊ะนั้น
ไม่เขาก็ถือขึ้นมาอ้าวเอามาคืน
แล้วมันไปลงที่ไหนอ่ะ
ในหม้อแกงเลยค่ะหม้อไฟเลยอ่ะลงที่โต๊ะ
ลงที่โต๊ะเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
เลย ดีที่ว่ามันช่วงนั้นเป็นช่วงตลกแล้วก็ช่วงนั้นเราเป็นช่วงที่ฮอตมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คง
ทำอะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็น่าจะอร่อยในปลาหมึกหม้อนั้น
เขาไม่กินแล้ว
โอ
เขาคงเดี๋ยวเขาไปตักอันใหม่มาให้
้ แต่มันก็พลาดได้ไงเพราะไอ้รองเท้าที่มันใส่ไงมันก็หลวมอะบางทีมันก็หลุดอะแต่ว่าเป็นสไตล์ของลาล่าลูลูไง
ใช่ และเขา ก็รักรองเท้าบูทคู่นั้นของเขามากซึ่งเวลาเราไปต่างจังหวัดมันไม่มีห้องน้ำไม่มีอันนี้น่าสง
เอาอีกแล้วใจครับ
อันนี้มันอาจจะสะเทือนใจนิดนึงนะครับ
นะ
มันน่าสงสารชีวิตเขาเรียกว่าสไตล์แบบศิลปินพื้นบ้านหมอลำจริงๆค่ะห้องน้ำห้องท่าเวลาเราจะไปหลังเวทีมันเจ้าภาพ
เฉียดจังหวะ
มันไม่มีห้องน้ำให้เข้า
มันไม่มี
แล้วทำไง
มันก็ต้องหาโพรงหญ้าหรืออะไรที่เป็นแบบมิดๆชิดๆมืดๆโดยประมาณก็ต้องหาเพื่อนไปล่าพาฉันไปจี้หน่อยล่าพาฉันไปตรงนี้โอเคไหมโอเคอย่าไปอีกเหยียบเข้าไปอีกเหยียบมันก็เลยนั่งลงก็ลงลูก กินอะไรวะ <laughs> กินอะไรวะ ลูกมันยกขา
เยี่ยม